พระอริยสงฆ์รูปที่หกหลวงปู่ชอบฐานสโม วัดป่าสัมมานุสรณ์บ้านโคกมน ตำบลผาน้อยอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลย พระเดชพระคุณหลวงปู่ชอบฐานสโมพระอริยเจ้าผู้ทรงอภิญญาญาณคือผู้ทรงความรู้ยิ่งในทางพระพุทธศาสนา มีคุณสมบัติพิเศษหกประการคือ หนึ่ง แสดงฤทธิ์ได้ สอง หูทิพย์ สาม รู้จักกำหนดใจผู้อื่น สี่ ระลึกชาติได้ ห้า ตาทิพย์ หก รู้จักทำอาสวะให้สิ้นไป ท่านได้พบท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ที่เสนาสนะป่าบ้านสามผงอำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนม ท่านพระอาจารย์มั่น ได้ให้โอวาทสั้นๆว่า ธรรมะ แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ที่พระพุทธเจ้าท่านทรงแสดงเอาไว้นั้น มันอยู่ที่ใจเรา ถ้าอยากรู้อยากเห็นธรรมเหล่านั้น ก็ให้ค้นหาเอาที่ใจ ท่านมีนิสัยชอบโดดเดี่ยวท่องเที่ยวไปในป่ากว้าง มีความอดทนเป็นเลิศไม่กลัวต่อความทุกข์ยากลำบาก ท่านบรรลุธรรมขั้นสูงสุดเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด อายุ สี่สิบสาม ปี พรรษาที่ ยี่สิบ ที่ถ้ำบ้านหนองยวน ประเทศพม่า ท่านเกิดเมื่อวันพุธที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ ณ บ้านโคกมน ตำบลผาน้อย อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลย เป็นบุตรของนายมอ และนางพิลาแก้วสุวรรณ บวชสามเณรเมื่ออายุ สิบเก้า ปี ณ วัดบ้านนาแจ ตำบลบ้านนากลาง อำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวลำพู อุปสมบทเมื่ออายุ ยี่สิบสาม ปี ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด ณ วัดศรีธรรมาราม อำเภอเมือง จังหวัดยโสธร โดยมีพระครูวิจิตรวิโสธนาจารย์เป็นพระอุปัชฌาย์ พระอาจารย์แดงเป็นพระกรรมวาจาจารย์ ท่านละสังขาร เข้าสู่แดนอนุปาทิเสสนิพพาน ในวันที่ แปด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด สิริอายุได้ เก้าสิบสาม ปี สิบเอ็ด เดือน ยี่สิบเจ็ด วัน เจ็ดสิบ พรรษา